เพื่อนๆถามว่ามี TanchoKohaku บ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมช้อนขึ้นมาให้ดูในอ่างนะครับ ตามไปดูกันนะครับ โอ้เจ้ายักษ์ข้างล่างอยากไปด้วย รอบนี้เป็นคิวตันโจครับ อ้าวขึ้นมาแล้วนะครับ ช้อนขึ้นมาให้ดูกันชัดๆนะขนาดประมาณสิบเก้าเซนนะครับ ลงแข่งในรุ่น ยี่สิบ บี ยู สามกันยายนนี้นะครับที่อยุธยา ต้องบอกว่าเดิมๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำการ แต่งตรงแดงแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆจะไปเสริมความงามเพิ่มเนี่ยผมว่าตัวนี้ คมกริบเลยนะครับอยู่บนตำแหน่งดีมากนะครับไม่ลงตาทั้งสองข้างนะครับแดงสังเกตนะฮะ ไม่ลงตาเลยอยู่ตำแหน่งดีมากแล้วก็ไม่ล้นไหลเลยนะครับ นี้ถ้าจะเสริมความงามเพิ่มก็จะมีดีกรีสูงขึ้นไปอีกนะครับ ขนาดสิบเก้าเซนครับพร้อมส่งลงงานประกวดที่อยุธยานะครับ ขอบคุณครับ